โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือถนนสีลมนะฮะ ด้านล่างที่ได้เห็นนี่คือนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ บอกกันเลยว่าอลังการมากครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้บอกได้เลยว่า เยอะมากเลยนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่นะครับถนนสีลมครับท่านผู้ชมครับ ว้าว โอ้โห ป๋าโตขึ้นหลายแห่งแต่พี่น้องเฮ้ยนะฮะตอนนี้บาโบอยู่ถนนสีลมนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นถนนพระราม 4นะฮะด้านซ้ายก็จะมุ่งหน้าไปสามย่านด้านขวาก็จะมุ่งหน้าไปถนนวิทยุนะฮะตรงไปถนนราชดำริครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ยอดเลยครับตอนนี้เราอยู่ที่มหาสงกรานต์นะฮะ ไทยแลนด์นั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นภาพบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจอย่างมากครับท่านผู้ชมครับ ว้าว เฮ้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  นี่คือมหาสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมครับสงกรานต์ไทยแลนด์นะฮะหนึ่งเดียวในโลกครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนสีลมนะถนนสีลมถือได้ว่าเป็นถนนที่บอกได้เลยว่าเป็นแลนด์มาร์คและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นสถานที่ที่เล่นน้ำสงกรานต์บอกได้เลยว่าใหญ่ อันดับต้นๆของกรุงเทพมหานคร ว้าว ได้เวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พร้อมหรือยังครับเตรียมพร้อมหรือยัง โอ้ ตอนนี้อยู่บนสกายวอล์กนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมองลงไปด้านล่างก่อนครับโอ้โห โอ้โหอะไรขนาดนี้ ซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยเลยครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดนี่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งสีลมที่จะมุ่งหน้าไป แยกกัน แยกนราธิวาสนะฮะฝั่งนี้โอ้โห นี่แหละสงกรานต์ไทยครับท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวก็จะมีปืนฉีดน้ำนะครับเป็นอาวุธคู่กายนะฮะฉีดน้ำเพื่อ สาดความชุ่มเย็นนะฮะนี่แหละคือประเทศไทย ว้าวว้าวโอ้โห มาแล้วครับท่านผู้ชมครับมวลมหาประชาชนฮะที่มุ่งหน้าจากถนนพระราม 4นะฮะสุดยอดมากเลยครับมาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้ ว้าวเป็นอะไรที่อลังการมากเลยครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาเห็นและมาสัมผัสกับความตื่นเต้นอีกหนึ่งครั้งครับโอ้ ว้าวว้าวว้าว ยิ่งใหญ่จริงครับ มันจะอะไรขนาดนั้น เฮ้เฮ้เฮ้นี่คือไทยแลนด์ครับท่านผู้ชมครับนี่คือมหาสงกรานต์ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีวันเสาร์นะวันเสาร์ที่ 13 เมษายน ปีพ.ศ. 2567 นะครับถือว่าวันนี้เป็นวันแรกของสงกรานต์ไทย โอ้มาฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมครับมุมนี้อย่างอลังการมากเลยครับ ว้าว โอ้ โหพี่น้องเอ้ยนี่คือถนนสีลมนะฮะ ถนนสีลมที่เป็นแลนด์มาร์คที่อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สงกรานต์ไทยดังไกลไปทั่วโลกนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนพระราม 4นะฮะด้านซ้ายก็จะไปสามย่านด้านขวาก็จะไปถนนวิทยุนะฮะตรงไปถนนราชดำรินะฮะตรงนั้นก็จะเป็นศาลาแดงนะฮะสวนสาธารณะลุมพินีนะฮะท่านผู้ชมครับ ว้าว ตอนนี้บ่าวโบก็จะเริ่มเดินลงไปด้านล่างนะฮะยางลงไปด้านล่างเบิงสัมผัสกับบรรยากาศของสงกรานต์แบบโอ้โหประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวเนี่ยสมกับการรอคอยของนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวสัมผัสกับความชุ่มเย็นของประเทศไทยว้าวเสียงดังกระหึ่มเลยครับท่านผู้ชมครับ Sorry.
คือตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ด้านล่างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาสัมผัสกับบรรยากาศของการเล่นสงกรานต์นะครับสงกรานต์ไทยครับท่านผู้ชมครับดูนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับฉีดน้ำนะครับยกปืนขึ้นมาแบบสงครามเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้โหนี่คือสงกรานต์ไทยครับท่านผู้ชมครับสุดยอดเลยฮะ ด้านบนก็จะเป็นสกายวอล์กนะฮะที่ผู้คนเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า BTS นะฮะ สายสนามกีฬาไปบางหว้านะครับ เดินไปฝั่งถนนพระรามสี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนพระรามสี่นะครับท่านผู้ชมครับ Sorry จุดนี้ไม่ใช่จุดที่เดินไปเข้างานนะฮะจุดที่เดินไปเข้างานก็จะอยู่ฝั่งนั้นนะฮะจะเป็นเส้นทางที่เดินทางไปทางถนนนราธิวาสนะครับ เป็นไงสงกรานต์ไทย
คักขนาดไปว่าครั้งแรกที่ได้มาที่มาเที่ยวเนี่ยนะมาอยู่ไทยก็10 กว่าปีแล้วแต่ว่า เป็นครั้งแรก แบบว่าจนบ่กล้านะย่านคนมีแต่ฝรั่งกับต่างประเทศคนไทยมีอยู่ 10% เนาะที่เล่นสงกรานต์อยู่นี่คนไทยแม่นอยู่กับต่างจังหวัดเหมือน
โอ้
เฮ็ดให้ต่างชาติยึดประเทศไทยยึดกลางกรุงเนาะ
เอาว่ากันไป ว้าว คือจะมีสองฝากฝั่งนะฮะท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปถนนนราธิวาสนะฮะส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางถนนพระราม 4นะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนราชดำริ ท่านผู้ชมครับนะฮะบนถนนสีลมนะฮะสองฝากฝั่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะฮะที่เดินเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับสองฝากฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นออกไปก่อนหน้านะครับฝั่งที่มุ่งหน้าไปถนนพระราม 4ว้าวสุดยอดครับสงกรานต์ไทยแลนด์ครับอ้อ เฮ้เฮ้เฮ้ นี่คือสงกรานต์ไทยนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหอลังการมากเลยครับมุมนี้โอ้โหผู้คนนะฮะมวลมหาประชาชนครับท่านผู้ชมครับมุ่งหน้าไปฝั่งทางถนนนราธิวาสนั่นเองโอ้โหสุดยอด ว้าวโอ้โห ท่านผู้ชมครับตอนนี้บอกเลยว่าถนนสีลมอากาศไม่ร้อนนะฮะชุ่มเย็นไปด้วยปืนเนี่ยปืนฉีดน้ำครับท่านผู้ชมครับว้าว โอเค ว้าว ฝรั่งต่างชาติชื่นชอบเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ย เป็นมหาสงกรานต์ที่ชุ่มฉ่ำเย็นครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็เดินทางมาถึงที่ถนนนราธิวาสแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ฝรั่งเล่นน้ำนะฮะ สุดยอดเลยครับแบบนี้ เอ๊ะ รดน้ำหน่อย โอ้ sorry sorry ตอนนี้บ่าวโบ้ก็เดินทางมาถึงถนนนะฮะถนนนราธิวาสแล้วนะครับท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปสาทรนะครับฝั่งซ้ายมือ นี่คือแยกถนนนราธิวาสนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นถนนสุรวงศ์นะฮะท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกมหานครคิงทาวเวอร์มหานครที่สูงเด่นเป็นสง่าเลยครับท่านผู้ชมครับ จากจุดเริ่มต้นนะฮะถนนพระราม 4นะครับเป็นแนวยาวมาบนถนน สีลมนะครับบอกเลยว่าชุ่มฉ่ำอากาศไม่ร้อนนะท่านผู้ชมนะท่านใดที่ ยังไม่มีที่จะไปเล่นสงกรานต์นะครับผมแนะนำให้มาที่เลยครับ ถนนสีลมครับท่านผู้ชมครับชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำเย็นใจมากเลยครับ เอาละบ่าวโบ้จะเดินทางต่อแล้วครับท่านผู้ชมครับจะไป ถนนข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะฝากทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้ในเด้อพี่น้องเด้อนะฮะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญนะฮะสนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยครับกดข้ามโฆษณาพี่น้องสบายดี